นี่คือสรุปสั้นๆ เกี่ยวกับการคำนวณส่วนลดการค้าครับ ข้อมูลนี้มาจากแบบฝึกหัดทางบัญชีนะครับ ที่จะแสดงให้เห็นเลยว่า เวลาเราจะคิดราคาสุทธิของสินค้าหลังหักส่วนลดเนี่ย มันทำกันยังไง ซึ่งเรื่องนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับคนทำธุรกิจและการขาย อย่างแรกเลยนะครับ คือเราจะมาดูวิธีคำนวณจำนวนเงินของส่วนลดกันก่อน ง่ายๆเลยก็คือ เอาราคาปกติของสินค้าเนี่ยมาคูณกับเปอร์เซ็นต์ส่วนลด อย่างในโจทย์ สินค้าราคา สองหมื่น บาทใช่ไหมครับ เราก็เอาไปคูณส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เงินส่วนลดออกมาเท่ากับ สามพัน บาท พอได้ส่วนลดแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ประเด็นที่ สอง ก็คือ แล้วเราจะหาราคาสุทธิที่ต้องบันทึกในบัญชีได้ยังไง ก็แค่เอาราคาปกติมาลบด้วยจำนวนเงินส่วนลดที่เราเพิ่งคิดได้เมื่อกี้นี้เลยครับ ก็คือเอา สองหมื่น บาทมาลบออก สามพัน บาท ก็จะเหลือราคาสุทธิที่ต้องบันทึกจริง ๆ คือ หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ สรุปก็คือ ส่วนลดการค้าเนี่ยคือส่วนลดที่เราต้องหักออกจากราคาสินค้าทันทีณจุดขายเลย ก่อนที่จะบันทึกเป็นยอดขายจริงครับ